ตัวนะเจ้าก็คือเฮาตำพริก พริกอ่าพริกแห้งหอมแดงหอมขาวรากผักชีเนาะเจ้าเนาะแล้ว แม่เกดก็ตำจนแหลกแล้วก็มีพริกน้ำเงี้ยวอยู่ในตู้เย็นนะเจ้าหั่นน้อยก็เลยเอามาใส่นะเจ้าเพิ่ม ความหอมนะเจ้าเพิ่มความหอมคือกับน้ำโซ่ของเขาบางคนก็มาใส่นะเจ้าบางคนก็ตำแค่พริกตำตำพริกตำหอมหอมแดงหอมขาวเนาะแล้วก็รากผักชีใส่กะปิให้น้อยนะเจ้า แต่ว่าอันนี้นี่แม่เกดเห็นพริกน้ำเงี้ยวมันมีอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่ตัวนะเจ้าเนาะแล้วก็แหมอย่างหนึ่งนะเจ้าก็คือมะเขือส้มนะเจ้าเนาะต้องใส่มะเขือส้มตัว นะเจ้ามันก็จะมีรสชาติอมส้มอมหวานนิดหน่อยนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะเจ้าเนาะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยขนมเส้นแม่เกดก็ลวกไว้แล้วเนาะขนมเส้นนี่เจ้า นี่เจ้าแล้วก็จะมีขนมเส้นอันนี้นี่เป็นขนมเส้นแห้งนะเจ้าตีแม่เกดเอามาลวกเอาเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า มันมีผักมีอย่างตัวนะเจ้าเนาะมีผักใส่ตัวผักบุ้งผักอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ ขี้ข้านออกไปหาแล้วเนาะเจ้าเนาะข้านไปกาดละเฮาใส่ก็ได้เจ้าผักบางคนก็บ่ชอบกินนะเจ้าเนาะอันเดี๋ยวเฮามาดูวิธีการทำเลยนะเจ้า นี่นะเจ้าก็เป็นขั้นตอนการลวกขนมเส้นนะเจ้าตั้งน้ำให้เดือดเลยเนาะเอาขนมเส้นแห้งของเฮาเนี่ย ใส่ลงไปเลยเจ้า ต้มขนมเส้นนะเจ้า นะคะต้มจน เส้นมันจะออกแบบใสๆนะเจ้าเนาะ เส้นมันจะออกใสๆอ่ามาดูเลยเจ้า ตอนนี้ขนมเส้นของเฮาเริ่มได้ตีแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเฮาจะเอาขนมเส้นที่เฮา ต้มแล้วเนี่ยนะเจ้านี่เนาะ เอาไปล้างน้ำนะเจ้า นี่ค่ะที่เฮาได้มา เอาไปล้างน้ำนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะเจ้าเนาะ มาเจ้าค่ะมาดูวิธีการทำเลยนะเจ้าใส่น้ำมันนะเจ้าเนาะลงไปน้อยเดียวก็พอละเพราะว่าโครงไก่เฮามันมีมันหนักอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ เฮาบ่ต้องใส่ ลงไปนักตัวใดนะเจ้า พอน้ำมันเดือดร้อนแล้วก็เอานี่ใส่เลยเจ้าเครื่องมันใส่เลยเนาะ ผัดเครื่องมันเลยนะเจ้าผัดเครื่องให้หอมเลยเนาะ โอ้ย ฉุน ถ้ามันแห้งเราเอาน้ำเยอะน้อยหนึ่งก่อนนะเจ้าเนาะ ผัดเครื่องเลยนะเจ้าเอาให้มันหอมเลยนะเจ้าเนาะใส่เครื่องหอมเลย ถ้าเราใส่นี่ลงไปเลยเจ้า ไก่โครงไก่เนาะ กับรากผักชีลงไปเลยเจ้าผัด อ่าใส่ไก่ใส่รากผักชีนะเจ้าเข้าไปพัดตัวเลย เจ้าเขาพัดไปเรื่อยๆจนไก่มันเริ่มหดตัวเนาะเจ้าเนาะแล้วเดี๋ยวเขาจะปรุงเครื่องมันแหมกำหนึ่งเนาะ ถ้ามันแห้งเขาก็เติมน้ำไปก่อนนะเจ้าถ้าเขาใส่น้ำมันหนักนี่เดี๋ยวน้ำมันมันจะเยิ้มนะเจ้าเพราะว่าไก่ของเขานี่มันมีน้ำมันอยู่แล้วเนาะอย่างที่แม่เกดได้บอกไว้ตะกี้นะเจ้า ตอนนี้ไก่ของเขาเริ่มได้ตีนะเจ้าเดี๋ยวเขามาปรุงเครื่องกันเลยเนาะ ใส่รสดีลงไปเลยเจ้า เบาแก๊สนะเจ้าเนาะไฟเริ่ม ฮ้อน เริ่มมีกลิ่นนะเจ้าเขาเติมน้ำลงไปนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะเจ้า ใส่ผงชูรสลงไปเลยเจ้า น้ำตาลตัดหน่อยหนึ่งเนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นเราเอานี่เลยค่ะ ปลากระป๋องของเขาเนาะลงไปคั่วไปเลย อืม เฮาบี้บี้ปลากระป๋องหน่อยนะเจ้าคือมัน เละๆหน่อยนะเจ้าเนาะ เจ้าเดี๋ยวรอให้มันเดือดสักกำแล้วเราเอาจะเอาน้ำใส่นะเจ้าเนาะ ง่ายๆเลยเจ้าน้ำส้มปลากระป๋องนี่นะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะบ่ซับซ้อนเนาะ แต่ว่าออกมาแล้ว ล้ำนะเจ้าเนาะเมนูนี่นะ นี่เจ้า เติมน้ำลงไปเลยนะเจ้า เยอะแยะเลย น้อยก็ได้ค่ะ เนี่ยเจ้าเดี๋ยวเฮาปิดฝาไว้เลยนะเจ้ารอน้ำมันเดือดนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาปิกมาดูกันแหมกำเจ้า มาเจ้าเดี๋ยวเฮาจะมาจัดใส่ถ้วยกันเลยนะเจ้าเนาะ เฮาเอาขนมเส้นนี่เจ้า ขนมเส้นที่เฮาลวกไว้แล้วตะกี้นะเจ้าเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลยเนาะปกติมันจะมีผักมีอย่างตัวเนาะเจ้าเนาะวันนี้ข้ามไปเก็บนะเจ้า ข้ามไปกาดตัว นี่ค่ะ ใส่ขนมเส้น แล้วก็ ผักป้อมต้นหอมเฮาลงไปเลยเจ้า นี่ แล้วก็เอาน้ำน้ำใส่เลยนะเจ้า น้ำเข้มข้นมากเลยเนาะเจ้าเนาะ เจ้า ว้าว ค่ะ แล้วก็จะไปลืม นี่ จะไปลืมนะเจ้าอันนี้ หอมเจียวนะเจ้าใส่หอมเจียวลงไป มะนาวเจ้าบีบลงไปเลยค่ะ เจ้า ใส่น้ำทำน้อยไม่เกชอบกินน้ำเยอะๆ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้าของเฮาเดี๋ยวแม่เกดซูมเข้าไปใกล้ๆฮะ อ๋อ ซูมตรงขนมเส้นให้นะเจ้าเนาะ ซูมตรงขนมเส้นให้ วาย นี่เจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่ หน้าตาก็จะออกมานะเจ้าเป็นจีเจ้า ขนมเส้นน้ำโซ่ปลากระป๋องนะเจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้าง่ายๆเลยนะเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวตัวอ้วนทำกับข้าวล้ำของเฮาตัวนะเจ้าแล้วเดี๋ยวแม่เกดจะเอาเมนูดีๆนะเจ้า มาฝากพ่อแม่พี่น้องแหมตัวนะเจ้าวันนี้